จักรวาลมีขนาดใหญ่แค่ไหน คุณเคยมองขึ้นฟ้ากลางคืนแล้วตั้งคำถามบ้างไหมว่า จักรวาลมีขนาดใหญ่แค่ไหน หรือสงสัยว่ามันมีขอบเขตอยู่ที่ใด หรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าจักรวาลของเราขยายออกไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด ในวิดีโอนี้เราจะเดินทางผ่านความลึกลับของจักรวาลและพยายามตอบคำถามที่ชวนคิดเกี่ยวกับขนาดและขอบเขตของทุกสิ่งที่เรารู้จัก เรามาเริ่มต้นการเดินทางจากบ้านที่เราอาศัยอยู่ โลกของเราเอง โลกเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยจักรวาลที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ระบบสุริยจักรวาลของเรานั้นใหญ่มาก ถ้าวัดจากระยะทางของดาวเคราะห์ในระบบ เราสามารถเดินทางจากโลกไปถึงดวงจันทร์ซึ่งอยู่ห่างออกไปราว 380,000 กิโลเมตรในเวลาเพียงไม่กี่วัน แต่การเดินทางไปถึงดาวเนปจูนซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลที่สุด อาจใช้เวลาหลายปีด้วยยานอวกาศที่เร็วที่สุดในปัจจุบัน ระบบสุริยจักรวาลของเราก็ยังมีขอบเขตเช่นกัน ซึ่งจุดที่เราเรียกว่าขอบเขตของระบบนี้คือ เมฆออสที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไปหลายพันล้านกิโลเมตร แต่สิ่งเหล่านี้ยังเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของจักรวาลทั้งหมด เมื่อทิ้งระยะของระบบสุริยจักรวาลไป เราพบทางช้างเผือกหรือกาแล็กซี่ที่เราสังกัดอยู่ ทางช้างเผือกมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 100,000 ปีแสง และในนี้ยังประกอบไปด้วยดาวฤกษ์หลายแสนล้านดวง รวมถึงระบบดาวและดาวเคราะห์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อคุณมองขึ้นฟ้าและเห็นดวงดาวที่ส่องแสง คุณกำลังมองเห็นเพียงบางส่วนเล็กๆจากดาวในกาแล็กซี่ของเราเท่านั้น นอกจากนี้กาแล็กซี่ของเรายังไม่ใช่วัตถุเดียวที่ล่องลอยอยู่ในความมืดของจักรวาล เพราะยังมีกาแล็กซีอื่นอีกมากมายที่ไกลออกไป เมื่อขยายขอบเขตการมองออกไปจากทางช้างเผือก เราพบว่าจักรวาลไม่ได้ประกอบด้วยกาแล็กซี่เพียงแห่งเดียว แต่ยังมีอีกนับล้านล้านกาแล็กซี่ที่กระจายตัวอยู่ในอวกาศ กาแล็กซี่เหล่านี้มักอยู่รวมกันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ที่เรียกว่ากระจุกกาแล็กซี่ Galaxy Cluster ซึ่งรวมตัวกันเป็นโครงสร้างยิ่งใหญ่ที่เราเรียกว่าเครือข่ายจักรวาล Cosmic Web โครงสร้างนี้ทำให้เราเห็นภาพจักรวาลที่มีระบบระเบียบ แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เราต้องการรู้ว่าขอบเขตของจักรวาลอยู่ที่ใด คำว่า จักรวาลที่สังเกตได้ หมายถึงส่วนของจักรวาลที่เราสามารถตรวจจับได้ผ่านแสงที่เดินทางมาจากวัตถุต่างๆ จักรวาลที่เราสังเกตได้นั้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 93 พันล้านปีแสง ซึ่งนี่คือตัวเลขมหึมา แต่ต้องระลึกไว้ว่านี่เป็นเพียงส่วนที่แสงได้เดินทางมาถึงเราแล้วเท่านั้น เหตุผลที่เรามองเห็นได้แค่ส่วนนี้ เพราะแสงซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้จักรวาลใช้เวลาเดินทาง เช่นแสงที่อยู่ห่างจากเราหลายพันล้านปีแสง จะแสดงภาพของวัตถุณช่วงเวลาที่แสงเริ่มต้นเดินทาง เพราะฉะนั้นขอบเขตจักรวาลที่สังเกตได้จึงเป็นการเดินทางย้อนเวลาไปสู่ช่วงต้นของจักรวาล แต่จักรวาลอาจไม่ได้จบเพียงแค่นั้น ยังอาจมีส่วนที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เลย เพราะแสงยังเดินทางมาไม่ถึงเรา คำถามหนึ่งที่น่าพิศวง จักรวาลมีขอบเขตหรือไม่ หรือมันขยายตัวไปเรื่อยๆ โดยไม่มีปลายทางนักวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับรูปร่างของจักรวาล เช่น จักรวาลอาจจะเป็นแบบแบน แฟลต โค้ง close หรือเปิด open ซึ่งแต่ละแบบมีข้อสรุปที่แตกต่างกัน หากจักรวาลมีขอบเขตอะไรอยู่ข้างนอกนั้น หรือถ้าจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุดเราจะเข้าใจ ความไม่มีที่สิ้นสุดในแง่ของวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร ทั้งสองคำถามนำเราไปสู่หัวข้อที่ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังเกี่ยวกับปรัชญาและจิตวิญญาณของมนุษย์อีกด้วย การวัดจักรวาลที่ใหญ่มโหฬารไม่ใช่งานง่าย แต่ด้วยเทคโนโลยีและความชาญฉลาดของมนุษย์ทำให้เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ เครื่องมือสำคัญของเราคือ แสง เราวัดระยะทางของดวงดาวและวัตถุผ่านปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การเลื่อนความยาวคลื่นสีแดง Redshift ซึ่งเป็นการตรวจสอบว่ากาแล็กซีกำลังเคลื่อนที่ห่างออกจากเรา การเลื่อนของแสงช่วยให้เรารับรู้ถึงระยะทางและความเร็วของการขยายตัวของจักรวาล นอกจากนี้เรายังศึกษารังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล Cosmic Microwave Background ซึ่งเป็นเสมือนร่องรอยเก่าแก่จากช่วงแรกของการก่อตัวจักรวาล Big Bang เมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อนนี่คือกระจกที่ช่วยให้เรามองเห็นอดีตของจักรวาลได้อย่างละเอียด ด้วยความช่วยเหลือจากกล้องโทรทัศน์อวกาศอย่างฮับเบิลหรือเจมส์ เว็บนักวิทยาศาสตร์สามารถเฝ้าดูจักรวาลในระดับที่น่าอัศจรรย์ และขยายความรู้ให้ลึกขึ้นอีกครั้งทุกครั้งที่ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ถ้าจักรวาลเป็นสิ่งไม่มีจุดจบเราจะจินตนาการถึงมันอย่างไร แนวคิดของความไม่มีที่สิ้นสุดเป็นเรื่องที่ยากแก่การเข้าใจ แต่เป็นหัวข้อที่ทั้งคณิตศาสตร์และฟิสิกส์พยายามอธิบาย หลายทฤษฎีเช่น ทฤษฎีจักรวาลคู่ขนานหรือพหุภพ มัลติเวิร์ส ยังเสนอว่าอาจมีจักรวาลอื่นที่ดำรงอยู่นอกเหนือจักรวาลของเรา ความคิดเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มมุมมองมิติใหม่ในวิทยาศาสตร์ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เราตั้งคำถามต่อไปว่ามนุษย์และจักรวาลเกี่ยวข้องกันเช่นไร ท้ายที่สุดการตั้งคำถามว่าจักรวาลมีขนาดใหญ่แค่ไหนไม่ใช่เพียงเพื่อจะหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์แต่ยังเป็นกระบวนการที่กระตุ้นให้เราครุ่นคิดถึงตัวตนของเรามนุษย์เป็นเพียงจุดเล็กๆในมหาสมุทรของจักรวาลแต่ความสามารถในการตั้งคำถามและแสวงหาความรู้ทำให้เราไม่เคยหยุดที่จะสำรวจสิ่งรอบตัว การเดินทางเพื่อทำความเข้าใจจักรวาลเป็นเรื่องของสิ่งเล็กที่มองหาความหมายในสิ่งใหญ่ ความลึกรู้และความอยากรู้ของมนุษย์เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เรามาเดินทางต่อไปเพื่อค้นพบความจริงของจักรวาลที่เต็มไปด้วยปริศนาและความงดงาม ปิดท้ายด้วยข้อคิดที่จุดประกายให้ผู้ชมตั้งคำถามต่อจักรวาลและตัวเอง ถ้าเรายังไม่สามารถรู้ถึงขอบเขตของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ มันจะมีอะไรมากมายขนาดไหนที่เรายังไม่ได้ค้นพบเกี่ยวกับตัวเราเอง